สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่31 ลงวัน วันที่31วันนี้วันจันทร์เนาะ ดูเหมือนไม่วันจันทร์เลยเงียบๆ วันนี้สีเหลืองแต่คุณสุใส่สีชมพูโชว์ ตามที่รับปาก เพราะว่าถักเสร็จแล้วก็ใส่ให้ชม พอดีก็ใส่ผ้าถุงสี เหลืองละ ตื่น เมื่อคืนตื่นขึ้นมา ตี 3นอนไม่หลับ กินยาคุม เขาเรียก คุมภูมิตาแข็ง นอนไม่หลับ ตื่นมาตี 3มา CF ไอ ผมบางใช่ไหมของคุณสุ ผมร่วงไปกระจก ไม่รู้ซีไปกี่วิก โลว่าคงไม่เป็นหมื่น คงไม่เป็นหมื่นมั้งซีถึงตี 4ตลก โลว่าคงไม่เป็นหมื่นหรอกแม่คงไม่เป็นหมื่นหรอก ถึงตี 4เพราะว่าคุณสุผมร่วงเป็นกระจุกไงแล้วดัดแล้วก็เดี๋ยวก็ ร้อยมันยาว ตลก ของคุณไหน จิ๊บนะคะกำลังทำแขนอีกข้างอยู่เนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ แขนอีกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็ใช้ก็เรียบร้อยละ นะคะแล้วเสร็จวันนี้แหละค่ะคุณจิ๊บ นะคะ เดี๋ยวแพ็คส่ง สีส้มแล้วก็สี ฟ้าแล้วก็สีกะปิ สีชมพูจีบบัว ต้องรื้ออีกแขนหนึ่งเพราะว่าดอกมันเยอะไปเมื่อคืน รื้อออกแล้วก็ ที่จริงอะ ว่าจะทำ12 14แต่นี่มันย้วยไปก็เลยต้องรื้อออกใหม่ ทำรื้อๆอยู่นี่แหละค่ะไม่ไปไหน ไม่ไปไหนตอนนี้ไอ้ แต่ก็เสร็จวันนี้เลยเนาะ หนังสือยืนให้ดู สุดใส่ผ้าถุง โอ้เหนื่อย ผ้าถุงเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่ลาย ตะลองขิดนะคะ ตัวนี้คุณสุดซื้อมาประมาณ น่าจะ18 ปี ที่แล้วไปเชียงใหม่ซื้อมา380นะ สมัยนั้นก็ ไปทอดกฐินลำปางแล้วก็ ไปเชียงใหม่บ่อยเนาะ ก็ซื้อมา ตอนนี้พอตัวเองขายก็180พอตัวเองซื้อก็ เนาะ300 ฝา300 ฝาค่ะอันนี้คือเสื้อของ พี่วันนะคะข้างบ้าน ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สวยดีเนาะ แขนสวยดี เสร็จ ก็ สีชมพูจีบบัวนะคะ สวยดีแล้วให้พี่เขาเอาไปปรับผ้านุ่มเอง พอดีก็เลยใส่ เสื้อกับผ้าถุงไม่เหมือนกัน ก็ใส่ present ให้ดูเฉยๆนะคะส่วนตัวนี้ เอาไปเลยที่คุยแล้ว ส่วนตัวนี้เป็น
แต่ละอันไออันเย่ไปอันนั้นเย่จะเอาแนวขีดน้ำไปให้อันไอ้ป้า
น้องหลานเอาไปแขวนให้ที่บ้านล่ะ ตัวนี้ก็คือ เสื้อสีเหลือง
ใจสารให้เรียบร้อย
ไซส์ L จับจีบนะคะ
ยิงเบิ่งอันนี้ให้นะนะให้ลูกเดี๋ยวแม่ไปบอกให้เพิ่นมา
จับจีบ จับจีบ อันนี้ผ้าถุงมาก็คือเป็น
ยิงจะออกไปข้างนอกว่าจะได้เอาไป
ตัดสำเร็จ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ
ไปแฟนเลย
อันนี้คุณสุใส่ คอกลม
เอเอาที่ฉีดน้ำแขวนไว้ตรงไหนลูก
แขนสั้นนะคะ สีดำ แต่เขาจะมีคาดตรงนี้ เห็นไหมคะ ก็จะมีคาดตรงนี้
เอที่ฉีดน้ำแขวนไว้ตรงไหนป้าหาไม่เจอ ตัวไหน
มันใกล้ไปไง
มันใกล้ไป มา ป้าจะรีบไปรีบมา
วุ่นวาย พี่สาวกับลูกๆ
เป็นเรื่อง
ของคุณ อันนี้เพิ่งมาค่ะ เสื้อ เพิ่งมา 2X จะถักให้นะคะ เพิ่งมาวันเมื่อคืน ตังโอนละ900เสื้อเพิ่งมา สั่งออเดอร์ไปของขาดตลาด ของขาดตลาดก็เลย สั่งเยอะมากนะคะ มาก็ขายหมด แล้วก็ ถักหมด ถักหมดขายหมด ไอ้คอจีบเนี่ย ยิ่งมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปเลย ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยขายดี เพราะว่ามันใส่แล้วมันดู โอเค นะคะ ตัวนี้คุณสุ กำลังขึ้นตัว เขียว ก้านมะลิ เขียวไป แต่คุณสุใช้ไอ้เขียวขี้ม้า ถักให้มัน ซอฟลงไอ้ตัวก่อนคุณสุใช้เขียวมะนาวที่แขนกุ้งกิ้งอ่ะของพี่วันอ่ะ ใช้เขียวมะนาว ใช้เขียวมะนาวเป็นอ่ะ ตัวกุ้งกิ้งตัวนี้คุณสุใช้เขียวขี้ม้าเพราะว่า พี่สาวมีอายุละ พี่สาวอายุ61 62ละให้ของขวัญเพราะว่าวันเกิดพี่เขา10 ธันวา ก็เลยถักไหล ดอกมะลิ ถักเมื่อคืนเนี่ย ใช้เสร็จเรียบร้อยละ แล้วแขนคุณสุก็ ลงมาแล้วก็ ย้อยหน่อยหนึ่งเพราะว่าพี่เขาเป็นคน แขนใหญ่ ก็เลยจะ ทำแขนให้มัน ย้อยนิดนึงก็คือจะไม่ทำกระดิ่งเพราะว่าถ้าคนแขนใหญ่เราต้องแขนปาดออกมาเพื่อมันดูเหลียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนแขนเล็กเราก็ต้องทำแขนกระดิ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ กระดิ่งอย่างนี้ แขนในตัว ถึงจะเข้ากัน ถึงจะเข้ากัน ได้คุณสุมีคนมาถาม ว่าเป็นด้ายอะไร คุณสุเป็น Summer Soft 20นะคะแล้วก็ Summer Soft 18นะคะคุณสุขาย100 กรัม60 บาทนะคะเป็นไหมนำเข้าจากเกาหลีนะคะเวลาถักก็จะฝืดๆหน่อยไม่แข็งเพราะว่ามันกันเชื้อรามานะคะเดี๋ยวถ้าไงโดนน้ำเปล่า ก็นิ่ม <laughs> ก็นิ่มเลยคือเวลารีดออกมาก็จะนิ่มเลยนะคะตอนนี้คุณสุจะมาพูดถึง ผ้าถุง นะคะ ผมกระจุกกระจอย ผ้าถุงตัดนะคะ ผ้าถุงตัดมาเมื่อคืน นะคะ ของลูกค้านะคะ คุณสุตัดสำเร็จ400นะคะ400นะคะ ก็ เป็นไซส์ของลูกค้าทีนี้ลูกค้าคนเนี้ยเขาตี76นะคะตีจิตลึกอันนี้เป็นลายเต่า เป็นลายเต่านะคะ ลายเต่าเขามาเรียกที่บ้านค่ะ อันนี้ก็ ลายเต่า ก็คือตัด400นะคะ ตัดเรียบร้อยนะคะ งานสอยเรียบ งานสอยเรียบร้อยนะคะ เป็นงานเรียบร้อย แล้วก็ ตัวนี้สวยมาก นะคะเรียบร้อย สวยมากแล้วก็ นะคะ เป็นงานติดเรียบร้อยมากนะคะ ถ้าถือว่า อันนี้เขาจะต่อผ้าให้ นะคะ ถ้าหน้ามันแคบนะคะ เขาจะต่อผ้าให้เน็บเพื่อไม่ให้มันเปิด แล้วก็ สีม่วง นะคะ ถ้า ไม่ได้ก็ได้ก็จะต่อค่ะ เดี๋ยวลูกเขาจะพับให้ลูกค้า พับให้สวยนะลูกนะเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะมาเอา ดินเอาไว้ข้างนอกก่อน อันนี้ก็400 3 42พับทีละผืนนะคะ นี่นะคะ แล้วอันนี้คือผ้าถุงเขา แล้วเขาก็ฝากมา ตัดอะไรประมาณนี้นะคะคุณสุก็รับตัดนะคะ รับ ฝาก ไปตัด นี่ก็น่าจะฝากมานะคะ ฝากมาตัดนะคะติดมานะคะ ก็คิดว่าเรียบร้อย น่าจะถูกใจลูกค้า จะตัดเป็นคลิป2นะคะ